วันนี้คามิวจะมากินสปาเกตตี้ให้ดู เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่หม่ามี้เนี่ยไม่ได้ตัดเส้นเลย ให้คามิวลองกินเอง ดูซิว่าจะทำเองได้ไหม ถ้าเส้นมันยาวไปกัดยังไงหรอ โอ้ยกัดออกมาแบบนี้เลย เก่ง เก่งจังเลยเลย ทำอย่างนี้เอาคามิวโตแล้ว มีไม่ต้องใช้กรรไกรตัดแล้ว ว้าว เคี้ยวเยอะๆนะน้องนะ เก่งมากเลยลูก
มีปู
หมีภูใช่ <laughs> ยัมมี่ไหม
มีปู
หมีภูใช่แล้ว
มีปู
ครับลูก
มีปู
ครับ <laughs> กัดเลยลูก กัดเลยลูก โอ้โห
แม่โอ้แม่แม่
ครับลูก โอเค